ระหว่างปิดเทอมก็หารายได้เสริมแต่ว่าให้เพื่อนมาตัดฟรีเราก็จะให้ลูกหัวละ5 บาท5 บาทเราก็ไม่อยากให้เขารู้จักคุณค่าของเงินง่ายเกินไปเงี้ยค่ะ ข้างนี้
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องนะโมอายุ7 ขวบปีอยู่ป.1 ครับ แม่ผมสอนตัดผม ตัดผมเสร็จก็ไปสระผมครับ สระผมเสร็จก็ไป เป่าผมให้พี่ ครับ แล้วก็ เป่าผมเสร็จก็มากวาดร้านให้แม่ครับผมครับ
อือฮึ พอเดือนกันยาครับได้1 เดือนครับ มองก็เด็กที่บ้านยังไม่ค่อยมีใครตัดผม อายุรุ่นราวคราวเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมีลูกชายก็อยากจะสอนให้ลูกชายตัดผมแล้วก็ หารายได้เสริมเวลาเขาอยากได้ของอะไรเขาก็จะขอเงินอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่อยากให้เขารู้จักคุณค่าของเงินง่ายเกินไปเงี้ยค่ะก็เลยสอนให้เขาทำงานระหว่างปิดเทอมก็หารายได้เสริมแต่ว่าให้เพื่อนมาตัดฟรีเราก็จะให้ลูกหัวละ5 บาท5 บาทเก็บไว้ซื้อเลโก้อย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐวุฒิ มโนสรอายุ 11 ขวบครับ อยู่ชั้นป.5 ครับ
เจเจนี่เคยมาตัดผมกับน้องเขาบ่อยไหมครับ
น่าจะ2 ครั้งแล้วครับ
แล้วเป็นไงครับตัดผมแล้วเป็นไง
ดีครับน้องเขาตัดดีอยู่ครับ
โอ้ต้องชวนเพื่อนคุยด้วยไหม
ตรงนี้เหรอ
จะไปที่โรงเรียนไปแนะนำให้เพื่อนๆไหมว่ามาตัดผมที่เนี่ย
แนะนำครับ
ว่ายังไงบ้างครับ
บอกว่าน้องเขาตัดดีอะไรแบบนี้ครับ แล้วน้องเขาก็ไปบอกเพื่อนอะไรแบบ
ก็ตั้งใจเรียนนะคะตั้งใจตัดผมแล้วก็เพราะว่าอยากได้ของเล่นอะไรเงี้ยค่ะรู้แค่นี้เรียนดีไหมครับ
ดีครับ
ตั้งใจเรียนไหมครับ
ตั้งใจเรียนทุกวิชาเลยครับติดคนที่หนึ่งทุกครั้งเลยครับ
นะโมก็ตั้งใจเรียนครับเป็นเด็กดีเป็นเด็กตลก
ไม่ครับจะเป็นยูทูบเบอร์ครับยูทูบเบอร์เพราะว่ามันได้เงินมาด้วยครับแล้วก็ได้เงินมาเรื่อยๆไม่อ่ะได้ทำทั้งสองอันเลยทำทั้งสองอันเลยโอเคไหม
เป็นช่างตัดผมด้วยไหม โอ้ โอเค
โอเคไหมจ๊ะ
ครับ
Workpoint today สาระความรู้เพื่อวันนี้